ดื่มกับเฮียพาเชียร์บอลซีซั่น3วันนี้นะครับผมเปิดประเดิมต้อนรับซีซั่นใหม่วันนี้ผมอยู่กับบุคลากรปูชนียบุคคลของวงการฟุตบอลไทยวงการสื่อบันเทิงไทยครับคุณสามารถเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ได้แทบทุกเพจออนไลน์เปิดไปที่ไหนอย่างไรก็จะเจอผู้ชายคนนี้ผมมีโอกาสนะฮะได้นั่งคุยกับเขาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วครับจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่นั่งคุยกันนะฮะพ่อคนนี้บอกผมว่าทีมฟุตบอลที่เขาเชียร์เนี่ยตอนนี้ได้กลายสภาพเป็นทีมกลางตารางไปแล้วเรียบร้อยแต่ซีซั่นนี้ครับผมเปิดไปแล้ว5แมตช์ครับผมทีมรักที่คุณพ่อเขาเชียร์นี่นะฮะโอ้โหผลงานดีเลิศเลอมากตอนนี้กลายเป็นจ่าฝูงไปแล้วว่าที่เรียบร้อยวันนี้ก็เลยชวนคุณพ่อมาเปิดบาร์ซีซั่นใหม่ของเราขอต้อนรับและขอชนแก้วพ่อป๋องกมลทองพลับครับผม
เฮ้ยสวัสดีเว้ย
โอ้สวัสดียังเลยพ่อยังไม่ชนเลยชนก่อนแล้วค่อยเมา
<laughs> ระยอง
ชนโอ้โหพากูช็อตไปด้วย
จันทบุรี
อันนั้นเนี่ยจะถามพ่อป๋องว่า
ว่า
ซีซั่นล่าสุดนี้ติดตามผลงานทีมตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะเลยไหม
ก็ติดตามมาตลอดอยู่แล้วโดยว่าฤดูกาลนี้ก็เหมือนเดิมกับทุกคนที่เชียร์บอลนั่นแหละ
ครับ
ก็ติดตามแต่ตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็การเตรียมทีม pre-season จนเริ่มต้นการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย
ครับตลาดรอบนี้อาร์เซนอลใช้เงินไป130ล้านยูโรเอาในมุมมองพ่อนะรอบนี้พ่อปิ๊งใครสุด
ปิ๊งก่อนได้มาหรือว่าหลังจากได้มาแล้ว
ก่อนได้มาเนี่ย
ก่อนได้มาจริงอยากได้ริชาร์ลิซอนที่อยากได้ตอนนั้นนะอยากได้บิซูมาแต่ว่าที่อยากได้เนี่ยมันก็ไปอยู่สเปอร์หมดอะไรอย่างเงี้ยกับกาเบรียลเชซุสเนี่ยมันมีข่าวมาก็เอ๊ะมันจะเจ๋งจริงบอกว่าเก่งจริงบอกว่ามาจากแมนซิตี้ตอนแรกอยู่แมนซิตี้เนี่ยแม่งก็ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้าง
เคยตามดูฟอร์มตอนอยู่แมนซิตี้ไหมพ่อ
ตาม แต่เวลาที่ลงมาก็ทำประตูได้บางทีก็ยิง4ลูกบางทีก็ทำแฮตทริกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีข่าวมาอยู่สักนั้นก็เอาวะเพียงแต่ว่าเราก็แม่งจะยังไงวะไม่มั่นใจ แต่พอได้มาเฮ้ยแม่งเจ๋งเว้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างซินเซนโก้เนี่ยก็ยอมรับว่าไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่อาร์เซนอล จนมีข่าวปุ๊บปั๊บเอามาเลย
ผูกใจทีมดีด้วยนะอยู่
ใช่ใช่ใช่ถ้าว่าได้แมนซิตี้มา2คือซินเชนโก้กับกาเบรียลเชซุสก็โอเคแต่ว่าบางคนที่เราอยากได้แต่มันไม่มาอย่างเช่นวินเฟรดซาฮาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ย้ายก็ยังอยู่กับคริสตัลพาเลซอันนี้ก็อยากได้
ครับพ่อ อ่ะถามในมุมมองพ่อ
จ้ะ
นะครับผมหลังจากเห็นอาร์เตต้ามาแล้วพอรอบนี้5นัดแรกผลงานดี
มันเป็นปกติของแฟนบอลคือถ้าผลงานไม่ดีก็ด่าผลงานดีก็ชื่นชมอย่างที่บอกอาร์เตต้าเนี่ยตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยตอนที่มาคุมอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะที่ไม่ได้แชมป์เอฟเอคัพ แต่ถ้าดูจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นคนที่ทำทีมแบบดีช่วงหนึ่งไม่ดีช่วงหนึ่งสลับกันไปแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลานะผลงานมันก็ประจักษ์ตาว่าทำทีมแล้วได้อันดับกลางๆตารางเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสัก2 ปีที่แล้วว่าเห็นแบบว่าอาร์เซนอลน่ะกับอาร์เตต้าเนี่ยคือถ้ามันเจ๋งจริงอ่ะมันต้องพาทีมขึ้นไปได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายก็คือได้แค่กลางตารางจนมาช่วงหลังอ่ะเริ่มดีขึ้นพาทีมไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ไม่ได้ไป
ครับพ่อ อ่า
แต่ได้ไปยูโรป้าก็โอเค
ครับ
อันดับที่เคยจมบ๊วยสุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่หัวตารางก็ใช้ได้แสดงว่า มีประสบการณ์เริ่มเก๋าขึ้นเริ่มเก่งขึ้นแต่ถามว่าเราเชื่อใจ 100% ไหมเนี่ยจากที่เราดูมานะอาร์เตต้าเนี่ยมักเริ่มต้นครึ่งแรกดีแต่ครึ่งหลังอ่ะเรามีความรู้สึกว่าไม่ยังแก้เกมไม่เก่งมันยังแก้เกมสู้คอนเต้สู้เป๊ปสู้คล็อปไม่ได้ ก็หวังว่าจากนี้ไปเนี่ยไอ้ที่เราไม่เคยชอบเนี่ยมันจะดีขึ้น
พอซีซั่นนี้เห็นการสตาร์ทมาเป็นแบบนี้แล้วคิดว่าฝากความหวังไว้ที่ใคร
โอ้โห
เชซุสไหมพ่อ
ก็ต้องกาเบรียลเจซุสแหละ
คนเดียวเลย
ก็นะตอนนี้เนี่ยเอาล่าสุดเลยเนี่ยเมื่อคืนก็ยิงไปคืนชนะแอสตันวิลล่า
วิลล่าของเจอราร์ด
ก็ยิงไปลูกหนึ่งเอาล่าสุดที่คุยตอนนี้ก็ยิงไป3ลูกแล้ว
ครับ
แล้วก็มีส่วนกับเกมมากถึงแม้ไม่ได้ยิงก็วิ่งไล่บอลเป็นกองหน้าตัวเล็กแต่เบียดกองหลังตัวใหญ่ได้แล้วก็วิ่งไล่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 มันยิ่งทำให้เพื่อนร่วมทีมไม่รู้สึกว่าเชี่ยเหมือนกับเวลาพี่เห็นเบลวิ่งเงี้ย
อ่า
ผมเบลวิ่งขนาดนี้เหรอกูก็ต้องวิ่งสู้อะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
มันเป็นการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมด้วยกันเอง
ใช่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 ซึ่งเชซุสมันทำแบบนั้น
ครับผม
ซึ่งถามว่า happy ไหมกับฟอร์มของเชซุสอะ happy มากผลงานตอนนี้5นัด15แต้มใครจะไปคิดวะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอทีม big big ตอนนี้นะเพิ่งเจอบอร์นมัธเจอวิลล่าเจอเลสเตอร์เจอพาเลซเจออะไรแบบนี้ซึ่งยังไม่ใช่ทีมใหญ่อะแต่ถามว่าเฮ้ยแววดีทรงดีเล่นบอลวิ่งไล่ pressing ช่วยกันเล่นสปิริตทีมดี
แล้วพ่อมองว่าการที่อาร์เตต้าเขาเปลี่ยนกัปตัน มาไม่ชนโนแต่ว่าพ่อคอแห้งนะเนี่ย
จับเลี้ยงที่นี่อร่อย
ภาพมันดูแบบมัวมัววาว
แต่งตัวเหมือนนักสนุกเกอร์
ผมเป็นบ่อย
อ๋อ
หรือจะเป็นต๋องสิทธิ์ฉ่อยก็ได้ พ่อถามจริงคิดว่าการที่อาร์เตต้าเขาเปลี่ยนกัปตันมาเป็นโอเดการ์ดจากซาก้ามีผลในการที่ทำให้ทีมผลงานดีขึ้นไหมเกี่ยวไหมการที่กัปตันมันเปลี่ยน
อืม อ่า
ในมุมมองพ่อ
ถามว่าเปลี่ยนไหมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยน 100% เพราะสุดท้ายเนี่ยกานิชาค่าก็ยังเป็นกัปตันทีมนะ แต่ว่าเป็นถ้าพี่จำไม่ผิดเหมือนกัปตันทีมเป็นโอเดการ์ด1 2เป็นกานิชาค่า3เป็นกาเบรียลเชซุส
ครับ
ที่หลุดไปน่าจะเป็นคีแรนเทนี่เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็เจ็บบ่อยแล้วก็อาจจะโดนซินเชนโก้มาแย่งตำแหน่งตัวจริง
ครับ
ก็เลยกัปตันทีมก็เลยกลายเป็น3คนนี้แล้วโอเดการ์ดจากที่สังเกตก็คือเมื่อลงไปเล่นแล้วเนี่ยเมื่อโดนเปลี่ยนตัวออกใกล้หมดเวลาเนี่ยปลอกแขนก็จะอยู่ที่กานิชาค่าถามว่าเข้าใจไหมว่ากานิชาค่ามันเคยทำบางอย่างไว้ที่แฟนบอลอาร์เซนอลไม่ happy
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พัฒนาฟอร์มตัวเองแล้วก็จากที่ตามข่าวเหมือนว่าเขาก็ ไม่ได้อยากเป็นกัปตันทีมนะถึงแม้ว่าอาร์เตต้าอยากจะให้เป็นแต่รู้สึกว่าเขาไป support คนอื่นดีกว่า
ครับผม
แต่สุดท้ายเขาก็ในทีมก็คงจะโหวตกันแหละว่าเอ้ยก็เป็นกรานิต ชาก้าแหละแต่ว่าเอาให้โอเดกาก่อนนะซึ่งถามเราอ่ะเราชอบเด็กรุ่นใหม่ การที่โอเดกามาเป็นกัปตันทีมแล้วตัวเขาก็โชว์ฟอร์มดี
ครับ
ผ่านไป5นัดยิงไป3ลูกแล้วก็เล่นบอลดีเปิดบอลดีมีส่วนกับเกมเราก็โอเคกับโอเดกาซึ่งก็ดูแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง อายุไม่เกี่ยวอยู่เนี้ยถ้าเบลอายุน้อยแต่เบลเก่งเบลก็เป็นกัปตันทีมได้
ในมุมมองพ่อคิดว่าเหมาะสมแล้วก็โอเค
ซึ่งโอเค โอเคโอเค
กับตำแหน่งของโอเดการ์ด
โอเค
ครับผม จนถึงเวลานี้อาร์เตต้าทำมา3ปีแล้วพ่อคิดว่า
3 ปี
อาร์เตต้าดีที่สุดตั้งแต่เวนเกอร์ออกไปไหมพ่อก่อนหน้านี้เคยเสี่ยงกับอูไนเอเมรี่มาในมุมมองพ่อ
ถ้านับเป็นผลงานก็ต้องแล้วว่าก็ดีที่สุดหลังจากหมดยุคเวนเกอร์ดีกว่าอูไนเมรี่ ดีกว่าลุงเบิร์กช่วงสั้นๆ ก็จริงมันก็แค่นี้ไม่อยากแกมันประมาณนี้นี่หมดจากเวนเกอร์มันก็มาเป็นอูไนเอเมรี่แล้วก็มาเป็นลุงเบิร์กแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเป็นอาร์เตต้าฉันถามณตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็ดีที่สุดหลังจากหมดยุคเวนเกอร์
แล้วพ่อคิดว่าจะดีเทียบเท่าเวนเกอร์ได้ไหม
อันนี้ตอบไม่ได้เป็นเรื่องอนาคตแล้วคือคำว่าอนาคตคือเราก็มองไม่เห็นใช่ไหมว่าเพียงแต่เราก็รู้กันไปด้วยความเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือแฟนทีมไหนก็ตามแต่เนี่ยเราแค่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยขอให้มึงทำให้ดีที่สุดอะขอให้มึงเล่นแบบนี้โอเคเล่นแบบนี้แล้วมึงจะเสมอมึงจะแพ้เนี่ยแต่มึงได้ใจแฟนบอลอย่างเมื่อคืนที่เราดูเจอวิลล่าอย่างเงี้ยเชี่ยเล่นมันชิบหาย
อืม
เล่นมันมากแต่โชคร้ายที่ พอนำ 1-0 เลยเนี่ยประตู2ประตู3ไม่ตามมาแล้วมาร์ติเนสประตูเก่าอาร์เซนอลแม่งก็เสือกเหนียว
ครับพ่อ
แล้วก็เข้าใจแล้วชิบหายแล้วแม่งมีโอกาสเป็น10 corner เป็น10ยิงไม่ได้แม่งโดนตีเสมอจากลูก corner แล้วเข้าไปเลยเงี้ยนึกว่าชิบหายแล้วจะไงวะโมเมนตัมจะเปลี่ยนเปล่าวะแต่สุดท้ายอาร์เซนอลยุคนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อเสียประตูแล้วเนี่ยทุกคนแม่งกลับมาได้
อืม คือไม่ปล่อยจอย
ไม่เหมือน แต่ก่อนที่แม่งปล่อยจอยเลยแต่ก่อนแม่งปล่อยจอยตอนนี้ไม่เว้ยพอโดนตีเสมอเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวแม่งยิงแซงนำนี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็น
อ่า
กับอาร์เซนอลในช่วงยุคหลังแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าอย่างวันเจอฟูลแลมก็เหมือนกันฟ
ครับ
ูลแลมนำไปก่อนตีเสมออาร์เซนอลยิงแซงชนะ
อ่า อืม
อันนี้ก็เคสเดียวกันนำไปก่อนโดนตีเสมอปรากฏว่าอ่ะยิงแซงได้อันนี้คือสิ่งที่ทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ยเหมือนลิเวอร์พูลที่เมื่อคืนชนะ พาเลซอย่างเงี้ยชนะนิวคาสเซิลอย่างเงี้ย
อ่า นิคาสเซิล
แม่งกรรมการควรจะเป่าไปแล้วอะแต่สุดท้ายแม่ง
ก็ยังเอาจนคืนได้
ก็เอามาชนะได้อะ
นาทีบาป
อย่างเงี้ย
แล้วเริ่มต้นดีอย่างนี้ในมุมมองพ่อณวันนี้ชนะ5นัดรวดยืนเป็นจ่าฝูงเหนือแมนซิตี้ที่ก็ร้อนแรงเหมือนกัน
โอ้ยนั่นบ้าบอ
อันนั้นก็บ้าบอ
เอเลี่ยนสีฟ้า
ขอแวะไปถามหน่อยคิดว่าฮาแลนด์เป็นไง
เฮียนั่นคือเอเลี่ยนสีฟ้า เราเรียกมันเอเลี่ยนเลยนะ
ก่อนมาคิดว่าเขาจะโหดไหม
โหดมันโหดมาตั้งนานแล้ว
เพราะมีหลายคนมองบอกว่าไอ้นี่พรีเมียร์ลีกมันที่ไม่ใช่ลีกชาวนานะ เดี๋ยวโดนเตะขาหักแน่มึง
ไอ้ที่นี่แม่งเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะตั้งแต่ก่อนมาอยู่ดอร์ทมุนด์จนมาอยู่ดอร์ทมุนด์จนมาอยู่แมนซิตี้คือรู้ไอ้ที่นี่เก่งจริงไอ้ที่นี่ของจริง
ครับ
ซ้ายขวาได้หมดแล้วเวลามันเล่นรู้เลยไอ้ที่นี่ไม่เบาอ่ะแล้วมันก็จริงอ่ะมันเตะไปกี่นัดเองอ่ะ5 นัดแม่งเก็บไป9 ลูกแล้วอ่ะ
9 เม็ดแฮตทริก2รอบ
แฮตทริกสองนัดติดอ่ะ แม่งคือเอเลี่ยนอ่ะ
นึกว่าเล่นเกมฟีฟ่า
โอ้มันเก่งจริงและเชื่อว่าฤดูกาลนี้แม่งยิงกระจาย
ณวันนี้ยังยืนเป็นตำแหน่งจ่าฝูงมองไปไกลๆถึง ปลายเดือนพฤษภาคมพ่อป๋องคาดหวังตำแหน่งแชมป์หรือ top four
แชมป์ดิ
คิดว่าเกิดขึ้นในปีนี้เหรอ
เชียร์บอลมันต้องหวังแชมป์สิไอ้เบล
เยนโด
ไอ้เหี้ยเอาความเป็นจริงก่อนเวลาเราดูบอลเนี่ยวันเนี้ย38 นัดมันเตะไป5 นัดเหลือ33นั่นหมายความว่าอีก33 นัดถ้ากูชนะไปเรื่อยกูก็แชมป์ใช่ไหมฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ฝัน
ครับ
ว่าเราจะเป็นแชมป์ในเมื่อมือจะคิดแล้วเนี่ยก็ต้องมองที่เป้าสูงสุดก่อนแต่มันไม่ได้ ก็อีก
ค่อยๆลดเป้ามา
ก็ค่อยลดเป้ามาแต่ตอนนี้เป้าเนี่ยมันยังหวังได้อยู่นี่โอเคข้างบนมันอาจจะมีเฮ้ยแมนซิตี้เอยลิเวอร์พูลเอยสเปอร์เอยเชลซีเอยแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยฤดูกาลนี้เราก็เปิดสวยเดี๋ยวผ่านไปสัก10 นัด12 นัดถ้ามึงอย่างนี้อยู่เนี่ย แสดงว่าข้างหน้าก็มีสิทธิ์มองถึงแชมป์ได้
โอ้โห อาร์เซนอลเป็นแชมป์ครั้งสุดท้ายพ่ออยู่ไหนทีตอนนั้น 2004 ใช่ไหมพ่อ
ยุคไร้พ่ายก็ตอนนี้55ก็10
18 ปีที่แล้ว
กว่าปีแล้ว
ครับผมเดือนกันยายนนี้พ่อ3นัดผ่านมาแล้ววิลล่า
จ้ะ
มีเจอกับแมนยูอาทิตย์นี้
สี่นี้เจอแมนยู
มีเบรนท์ฟอร์ด
เจอเบรนท์ฟอร์ด
แล้วก็มีเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตัน
3แมตช์นี้พ่อคิดว่าจะ9แต้มเต็มอีกไหมยืนเป็นจ่าฝูงแบบตลอดเพราะตอนนี้อาร์เซนอลนี่ถือว่าเป็น1ใน3เท่านั้นนะที่เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครใน3ลีกใหญ่ยุโรปลาลิก้าสเปน
ใช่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 
บุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ถามว่าคาดหวังไหมกับ9 แต้มคาดหวังอยู่แล้วแต่ถามว่ามีโอกาสจะ9 แต้มไหมเนี่ยไม่มั่นใจเพราะว่าไปเจอแมนยูในบ้านแมนยูณตอนที่ตัวครบคาเซมิโร่ก็มี
ครับ
อันโตนี่ก็อยู่
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นหลายคนก็เริ่มกลับมาฟอร์มดีเล่นในบ้านแมนยูไม่ง่ายเจอเบรนท์ฟอร์ดก็แสดงเห็นแล้วว่าทีมนี้ก็ไม่หมูเอเวอร์ตันหนักเสมอก็จริง ก็ไม่ง่ายแต่ถามว่าเป้าเนี่ยก็หวัง9 แต้มแต่ถ้าจะหลุดเนี่ยกลัวจะไปหลุดนะเจอแมนยู
เฮ้ย จริงเหรอทำไมอ่ะแมนยูนี่ยังเซตทีมใหม่อยู่แล้วอาร์เซนอลแข็งแกร่งมา5นัดคิดว่าจะมาเพลี่ยงพล้ำแมนยูได้ไงพ่อ
ในบ้านแมนยูนะเว้ยแล้วตอนนี้ตัวผู้เล่นแมนยูมันก็เริ่มเซ็ตลงตัวนะไอ้วาลานกองหลังมาติเนสเซนเตอร์แล้วยังมีคาเซมิโร่อีกมีอันโตนิโออีกไอ้เนี้ยมันคือมันตอนนี้มันเริ่มมาแล้วนะแต่ถ้าคว่ำแมนยูได้เนี่ยก็เจ๋งเพราะตอนนี้เรามองว่าถ้าอาร์เซนอลจะลุ้นแชมป์เนี่ยมันต้องคว่ำไอ้ทีมใหญ่ๆทีมเนี้ยแมนยูแมนซิลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์ให้ได้
มาใหม่แล้วเรียบร้อย
ฉันบทพิสูจน์ในการเจอแมนยูวันที่4ถ้าได้3แต้มเนี่ยเอาวะ
เอาว่ามองแชมป์แน่ๆนะ
เอาวะ
โอเค อ่ะทีมงานครับขอเกมให้พ่อป๋องหน่อยจ้ะ เกมช้างวัดดวงกติกามีดังนี้ครับในตารางจะมีทีมพรีเมียร์ลีกทั้งหมด20ทีมเดินลงทีมไหนเนี่ยต้องตอบคำถามทีมนั้นแต่ถ้าเดินลงสีแดงก็ต้องโดนลงโทษเจ้าของร้านและแขกต้องเลือกทีมเชียร์ก่อนเดินมากหนึ่งเลยครับผู้เข้าแข่งขันจะมีสิทธิ์ทอยได้ทั้งหมด5ครั้ง 2 คำถามจะมีมูลค่า1คะแนนแต่ถ้าหากลงช่องทีมรักจะได้คะแนนคูณ2แต่ถ้าลงช่องอาริเมื่อตอบถูกจะได้1คะแนนตอบผิด3คะแนนนะจ๊ะ หากผู้เล่นเดินไปตกช่องสีแดงจะโดนลงโทษนั่นคือการดื่มน้ำ มาน้ำก็ได้น้ำเต็มไปหมดเลย พ่อก่อนผมให้เกียรติแขกรับเชิญ5
ได้ครับ ของพ่อสีไหนเนี่ย
ผมพ่อสีน้ำเงินไป
โอเคไม่เอากูยังสีนี้
ได้ครับพ่อก็ไม่น่าถาม
<laughs> 1 2 3 4 5
1 2 3 4 เวสต์แฮมครับ
ขุนค้อน
30 วิเวลาจับเวสต์แฮมเคยมีชื่อเรียกสนามเหย้าอยู่2ชื่อในคราวเดียวกัน2ชื่อนั้นคืออะไร
โบลินกาว
อ้าวกับ
อีกชื่ออะไรวะ
เอาดิโบลีนกราวพ่อเอา
โบลินกาว อัพตันพาร์ค
โบลีนกราวกับอาร์ตันพาร์ค ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
เยนโด อย่างนี้ยังไงกรรมการให้3คะแนนเต็
เย
ม้ มา
ขออีกทีขออีก
อีกทีหนึ่งพ่อ ปึ๊บปึ๊บ2เอาแล้ว
1 2
คำถามโอ้โหแม่งเหมือนไม่ได้เซตนะฮะโทษที
เฮ้ยโอ้โหสเปอร์เหรอ
ไม่ได้เซตนะครับตกที่คู่อริพ่อ
อ่า
3คะแนนเมื่อสักครู่นี้อาจจะหายไปหมดได้ถ้าพ่อตอบไม่ถูก
จ้า โอเค อย่ายากนะ
คำถามเกี่ยวกับสเปอร์คู่อริของพ่อป๋องครับพูดชื่อนักเตะสเปอร์ที่ไม่ใช่คนยุโรปทั้งหมด3คน
ไม่ใช่นักเตะ
ชุดปัจจุบันนะว่า
อ๋อเอาชุดปัจจุบันเหรอ
ชุดปัจจุบันที่ไม่ใช่คนยุโรปทั้งหมด3คนพ่อ
ริชาริซอน
เอาหนึ่ง
ฮูโกโยริส
อ้าวฝรั่งเศส
ซอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ยังไงพ่อ
อ๋อ ซองฮึงมิน
สององวีเอา
แล้วก็ไอ โมโลไอโรมาโน่เซนเตอร์อะ
โรเมโร
โรเมโร
โอเค
ถูกต้องครับผม
แต่ว่าข้อนี้ได้คะแนนเดียว
ได้ไป1คะแนนตอนนี้พ่อป๋องมี4 คะแนน้
เย
โอ้ของจริง
ไปมาเร็ว ต้องเปลี่ยนลูก
มา5 1 2 3 4 5เวสต์แฮม
ขึ้นเลย
โอ้ยโจ้
จงบอกชื่อตัวรุกของเวสต์แฮมมาทั้งหมด3รายชื่อครับมีนักเตะคนไหนบ้างครับ
ชุดปัจจุบันนะ
ชุดปัจจุบันนะ
เวสต์แฮมเหรอ
30 วิจับเวลาครับ
เชี่ย
ไม่มีชื่อเฮียไม่มี อ๋อกำลังคิดอยู่อ๋อนึกว่าไอ้นักเตะไปทำชื่อเฮีย
นี่เขารู้เลยนะว่าเราไม่ดูเราแทงอย่างเดียวนะถ้าอย่างเงี้ยเขารู้นะ
ใครวะ
เอายังเหลือเวลา
เฮ้ยความรู้ก็ไม่มีเลยเหรอวะ รู้แต่แมนยูนี่เหรอ เวลาแมนยูเตะเก่งจังเลย
ไม่กำลังคิดว่า มิเคลอันโตนิโอนี่ไม่แท้ปะวะ
เฮียอย่าคิดนะ เอาตอบดิ
มิเคลอันโตนิโอครับ
อันหนึ่ง
เฮียเชื่อด้วย
เห็นไลฟ์สดด่าแมนยูจังเลย
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้ายครับ
จาร์ลอตโบเว่น
อ่ะสอง
เฮ้ยได้เว้ย
ฟาเบียนสกี้ฟาเบียนสกี้
ไม่ใช่นะมันโก
หมดเวลาครับ
แก ไอ้เหี้ย
พี่เบลได้2คะแนนครับทอยต่อไปเอาเร็ว
โอ้โห นี่ตอนแรกผมนึกว่าจาร์ลอตโบเว่นแต่ที่จะมันคือวิลล่า
สีเหมือนกัน
ความรู้บอลแม่งน้อย1 2 3
อ่า
5 1 2 3 4 7โด
อะไรเขียนว่าอะไร
วันนี้บอลไม่เตะอดคะแนน
หนึ่งดื่ม
ต้องพักจิบน้ำฮะเดินทางมาไกลต้องพักจิบน้ำ
พี่ป๋อง เลือกพี่ป๋องเป็นคนเลือกนะ
น้ำพิเศษ หรือไม่ใช่แดกปลาร้าอะไรสัตว์
เอา พอน้ำพิเศษน้ำพิเศษดีกว่า
เติมเลย
หนึ่งเป๊กนะ
โอ้ยสี
เอ้ยเบล
พอแล้วยก
โอ้นี่เอายาหมองมาละลายน้ำ
หอมหอมยกเลย
แดก กลิ่นแม่งเตะจมูกเลยอ่ะ
ไปแน่เฮียไปแน่
ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งพุ่งใส่หน้ากูไอ้เหี้ยมึงหันหน้าหาไอ้เกม
กลัวจัดรายการไม่ได้
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยชาผสมแก้ควยเลยเหรอ โอ้ย หนักแล้วไอ้เบลหนักแล้วมึงน้ำลายกระเซ็นแล้วอ่ะ
ก็ไม่เคยจัดรายการในสภาพนี้เลยมะ ทำไมพ่อ สามพ่อจ๋าสเปอร์ แมนซีหนึ่ง
ไม่ไหวไหม
วันนี้งดเตะ โอ้กินตามผมตรงนี้มันต้องตามผมนะ
แล้วแต่มึง
น้ำวิเศษ
มันต้องเต็มแก้วเท่ามึงเลยไอ้สัตว์ พอ
อะไรอ่ะ
ยก
น้ำเปล่าด้วยน้ำเปล่ามากวดเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมาน้ำเปล่าน้ำเปล่าชูกำลังพ่อชูกำลัง
ไปต่อไปต่อ
พ่ออีกทีหนึ่ง
ห้าตาครบ
หนึ่งเอาแล้ว วูฟแฮมตันครับทีมงาน
โอ้ยากว่ะยากว่ะ
โคตรยาก
คำถามเกี่ยวกับวูฟแฮมตันมาเลยครับคำถามข้อนี้
ยากว่ะยากว่ะยากยากละยากละ ยากว่ะ
ถามว่า โอ้โห แม่งเอ้ยบอกนักเตะวูฟแฮมตัน3คนที่ไม่ใช่โปรตุเกสเพราะว่าทีมนี้เขาเป็นโปรตุเกส connection ติดต่อมาแต่นักเตะโปรตุเกส
มีเกาหลีตัวหนึ่งว่า
สามโอ้โหผมจำได้ชื่อได้อยู่นะ
ไม่บอกไม่บอก
กดเลยนะครับ
โอเค
เวลาเดินครับพ่อ
ฮางจีวาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วังฮีชาน
ฟางฮีชาน
ฮางจี ชื่อนะ
ฟางฮีชาน
วังฮีชาน
วานดีชาน
เมื่อกี้พ่อพูดอะไรนะ
ฮังจีวาน
มันเก่ามากเลยนะฮังจีวานรุ่นเก่านะ
ตัว
ถือว่าได้วังฮีชาน
ถือว่าได้ถือว่าได้ คิมิเนส
คิมิเนส ราอูคิมิเนสได้
แล้วก็โอ้ยตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะอีกตัวหนึ่ง
10 วิสุดท้าย
อีกตัวหนึ่งไอ้ชื่ออะไรวะ
10 วิไวมากเลยที่
เตาเล่
เตาเล่อาดามา
อาดามาตาเร่
ได้
3 คะแนน
โอ้ยเยอะแม่ง นึกเร็วแม่งยากเหมือนกันนะ
เท่ากับว่า4ครั้งนะครับผมที่พ่อป๋องทอยไปรับไปแล้ว7คะแน
เย
น
้
อ่ะครั้งที่4ของพ่อป๋องครับมา
รอมานะ
6
1 2 3 4
1 2 3 4 5 6วันนี้บอลไม่เตะ
5 กูจะไม่เตะเฮียอะไรบ่อยๆวะ
ก็ไม่เตะก็ต้องฉลองไงพ่อ เรียกว่ามะนาวเป็นพ็อปอ่ะวันเนี้ย
มะนาว
พี่เบลสนุกนะแต่ตัวเอง
มะนาวไม่แดกเลยพอ
งานต่อไงถ้ามีงานต่อไม่ลินบอกเลยเมื่อกี้ถามแล้วพ่อไปไหนต่อเปล่า พ่อบอกกลับบ้านหาลูกโอเค
โอ้ บ้างเดินไปหาว่าไงเป็ดน้ำบอก จำพ่อได้ไม่รู้เอ้ย
โอ้ย
วิ่ ยาว
น้ำชามันอร่อยขนาดแบบต้องหยีหน้าขนาดนั้นเลยนะ ไปต่อที่พี่เบลครับ
เฮ้ย
ของผมนะครับครั้งที่3นะ
6
6 1 2 3 4 5 6
อุ้ย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ตกลิเวอร์พูล
ตกลิเวอร์พู
อุ้ย
คู่อริคู่อริ
ล
เปิดสคริปต์เลย
คู่อริ
คู่
คู่อริ
คำถามนะ
อริครับอูสคริปต์หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่สคริปต์นะโยนสดนะ
คู่อริ คู่อริ
คำถามลิเวอร์พูลมาให้ผมตอบครับ โอ้โห
30วิครับ
ขอชื่อนักเตะลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันที่เคยร่วมงานกับโรเจอร์
อุ้ยยากว่ะ
โคตรยากถ้าคุณไม่ได้ดูลิเวอร์พูลคุณตอบไม่ได้
ยากว่ะยากว่ะยากว่ะ
อดูโรเบอร์สัน
ไม่ใช่ครับ
เชี่ย
คิดดีๆมรดกตกทอด มีนักเตะตัวหลักอยู่2คนตอนนี้ถ้าเป็นแบบตัวหลักๆเป้งๆเลย
เฮียโรเจอร์
30 วิจับหรือยังจับหรือยัง
จับแล้วครับ
ตอบได้2ผมให้อภัยแล้วตอบได้2ผมยอมมือให้คุณ0แต้มอ่ะ
ไอคนที่เป็นกัปตันมันชื่ออะไรวะ
เอาแล้ว
จอร์แดนเฮนเดอร์สันจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
หนึ่งอะไรอีกอะไรอีก
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ใครอีกใครอีก
แล้วก็เคอร์ติสโจนเหรอ
โอ้ยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนโรเจอร์อยู่ยังอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
10
อะคาเด
ไม่ใช่
วิท้ายครับ 10วิท้าย
มี่อยู่เลย
เร็ว เร็ว
โจโกเมส
เฮ้ย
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 มีสิทธิ์ว่ะ
โจโกเมส ถูก
เฮ้ย
เอ้ย3คนอีกคนหนึ่ง
อีกคนเดียว
ไอ้เหี้ย
4
ฟิมิโน่เอ้ยไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ถูก
ถูกต้องครับผม
เอ้
เฮ้ย
ยกูนึกว่าฟิมิโน่เขาเป็นคนซื้อโทษที
ฟิมิโน่ซื้อมาย้ายมาช่วงสุดท้าย
เอาเหรอเจมิเนอร์ใช่ไหม
อ๋อ
เจมมิลเนอร์
ถือว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเจมิลเนอร์มายุคคอปไม่ใช่เหรอ
มาท็อป
โรเจอร์เพราะพี่หนึ่งเจมิเนอร์
หรอ โอเคตอบคู่อริได้ครบถ้วนรับไป1คะแนนครับ
ถือว่าเก่งถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
โชคดีถ้าตอบไม่ถึงโดน3ไง
ถือว่าเก่ง <laughs> ยังมีอีกนะยังมีสองแดงนะไอสัตว์ ก่อนถึงเส้นชัยอ่ะ
โอเค ไปครับ6ครับไป1 2 3 4 5
วายวายวันนี้งดเตะ วันนี้งดเตะอ่ะ วันนี้งดเตะอ่ะฉลองอ่ะ เหมือนบาร์ในอังกฤษอ่ะฉลองเอ้ยพอโอ้เยอะ เดี๋ยวพุ่งไอ้เหี้ย เหยเก อันนี้น้ำกู โอ้ย มั่วน้ำด้วยไอ้สัตว์ นี่เป๊กกูนะคนละแก้วกัน โอ้โห
มาพ่อมา
เฮ้ยเสียงมึงเปลี่ยนนะ
ปึ๊บหนึ่ง
แมนยู
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวสบายเลยทีนี้
ง่ายเลยง่ายแล้ว
โอ้โหตอบทีมรักอ่ะ
ง่าย
ไอ้ฟุ๊กเอายากที่สุด
ได้คูณ2ด้วยนะ ผมก็มีสิทธิชนะพ่อป๋องสิเนี่ยพ่อป๋องมีโอกาสกินเพิ่มอีกเป็นนะครับเนี่ย
มึงทายถูกก่อนไอ้เบล
ตายแล้ว
เอายากๆเอายาก
เอ้ามาแล้ว
คู่3รายชื่อนักเตะแมนยู
ๆโอ้มันง่ายไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
มันง่ายก็มันรู้จักแมนยูอยู่แล้วอะ
การนาโชอย่างงี้
ก็ใช่ก็ใช่การาโชไม่ใช่
ดูว่าเขาเติบโตจากสโมสรนะลูก
การาโชไม่ใช่
มาคาร์แรชฟอร์ดอย่างนี้
เอาดิ
เติบโตจากอะคาเดมี่
ง่าย เข้าทางเลยอ่ะ
การาโชไม่ได้ไปซื้อมา
อ้าว
แต่ว่าเขาซื้อมาเข้าอะคาเดมี่อันนับไหม
ก็ครับอะคาเดมี่ครับเขาเติบโตมาจากอะคาเดมี่คุณเกม
มันไม่ใช่ลูกโม่100%นะ คนสุดท้าย
คนสุดท้ายอ่ะที่เติบโตมาจาก
หมดเวลาพอดีเลย
เฮ้ยไง
อ้าว
หมดเวลา
หมดเวลา
ก็6 ครั้ง
หมดเวลาหมดเวลาก็มึงแต่ลีลา
หมดเวลาจริง
ต่
มึงหมดเวลาจริง
อให้หมดคะแนนหมดเวลาตะกี้คูณ2ผมตอบได้2ข้อคะแนนก็6คะแนนตะกี้ตามอยู่เท่าไหร่นะตามอยู่เท่าไหร่
ตามหลังอยู่4
4 6เป็น4ก็นำไป2สิครับ
เฮ้ยมันตอบไม่ได้หมดเวลาก่อน
ผมตอบไป2ข้อครับพ่อจ๋า
แต่มันต้องกติกา3อ่ะมึงตอบไม่ครบอ่ะ
ถ้าตอบ3ผมได้3คะแนนตอบ2ผมก็ได้2คะแนนแต่2 คะแนนมาคูณ
ใช่หรือเปล่าไอ้เกม
ไม่ใช่ครับคือต้องตอบให้ได้ครบให้หมดฮะ
ใช่
มันต้องตอบให้ครบให้หมดครับอันนี้เรื่องจริง
มึงเจ้าของบาร์อย่ามาโกงลูกค้าสิวะ
ตอบต้องตอบให้ครบ
มึงตอบให้ครบที่มึงแต่ลีลา
แต่คะแนนผมนำนะเมื่อกี้
ไม่นำ
กูนำ
เอาเหรอ
ผมเปลี่ยนกติกา
เออ
ให้คนมาด่าผม ให้คนมาด่าผมเลย
ผมชอบทัวร์มันไม่เคยโดนประสบการณ์รถทัวร์ลง ไม่เคยโดน
ด่าผมผมปกป้องพ่อผม
โอ้โห
คุณใครคุณแค่คนที่ให้โอกาสผมเฉยๆ คุณคือคนที่ปลุกปั้นผมเฉยๆแต่ผมไปเติบโตกับเขา
นี่
สุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอด
คุณคือใคร
โอ้โห
สรุปว่าเขาแพ้นะ
แพ้ครับ
โอเค
สรุป
อีกหนึ่งเป๊ก
สรุปสุดท้ายนะครับผมแพ้พ่อป๋องไปนิดเดียวครับ
นิดเดียว
ไอ้สัตว์มีนิดเดียวด้วย
อ้าวก็จริงแพ้นิดเดียวใช่ป่ะแพ้คะแนนเดียว
เฮ้ยโอ้แต่มันถือว่าแมนยูโอเคนะมันตอบได้นะ
ผมตอบได้
เก่ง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 แต่ว่าช้าก็
เดี๋ยวผมรับผิดชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เบล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขาดสติขาดสติ
เอาน้ำเลยน้ำเลยแดกน้ำเลย
คุณผู้ชมครับอันนี้คือเหตุการณ์จริงนะฮะอันนี้ไม่มีการแสดงแต่อย่างใด
เราวู่วามอ่ะ
ไม่หรอก
โอ้ตาแดงจับ
คอนเทนต์
เราวู่วามอ่ะ
ไหวนะ
เราผีผามอ่ะ
ไหว มาก สรุปสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าผมแพ้พ่อป๋องไปนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณพ่อป๋องมากครับผม
ขอบพระคุณครับพี่เบลครับขอบพระคุณครับเบล ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วเอามือออกได้แล้วเอามือออกได้แล้ว กูไม่พระประธาน แล้วไงก็
คุณทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างโอเค
ทำอะไรบ้างพ่อ
ก็ทำงานก็จัดรายการครับก็ฝากช่อง YouTube The Shock ด้วยกันแล้วกันครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับพ่อ ครับผมขอบคุณพ่อป๋องมากนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามและเทปหน้านะครับผมดื่มกับเฮียพาเชียร์บอลซีซั่น3จะพาใครมานั่งคุยกับพวกเราและเล่นเกมสนุกๆแบบนี้อีกติดตามกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรานะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
แต่
สวัสดีคร
ับ
เทปหน้าคือัเปลี่ยนเจ้าของร้านแล้วนะ
บ ไม่
ไม่ไหวดูสภาพไม่ได้หมดแล้ว
น้ำลายมาหมดแล้ว
เออ